สวัสดีค่ะ ช่องครูลีวีระแฟมิลี่นะคะ วันนี้ก็มาเกาะติดที่โดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ ก็ให้พี่น้องป้องปายเห็นบรรยากาศนะคะ บรรยากาศที่ว่ายามแลงนะคะ พี่น้อง ตอนเย็นนะคะ นี่ก็เป็นรถนะคะ ที่เตรียมนะคะ เมื่อคืนก็มาชมนะคะ มื้อนี้ก็เลยถือโอกาสมานะคะ มาชมอีกนะคะ บรรยากาศนี้นะพี่น้องเนาะ พาพี่น้องมาเบิงนะคะ สาธุนะคะ ขอพรปู่ย่าตายายที่ปกปักรักษานะคะ เดินได้ไหมเนาะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ นี่โดมนะคะ โดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ เราก็มาให้กำลังใจนะคะ มาให้กำลังใจ บรรยากาศตรงนี้นะคะ ต้องนั่งที่นี่นะคะ นี่ค่ะ สวยไหม พี่น้องว่าสวยบ่ สวัสดีครับ เอาตรงนี้ไปหาเก้าอี้มานะคะ ยามเย็นนะคะ ยามเย็นเดินเล่นนะคะ สวยค่ะ สวยพี่น้อง สวยงาม งามสวย สวยงาม เป็นไงบิ๊กจอน สวัสดีครับ สวัสดีครับบิ๊กจอนนะคะ
ซักผ้าหมดแล้ว
ฮะ
ซักผ้า
ซักผ้าที่ไหนอะ
ที่ปากซอย
โอ้ มีที่ปากซอยใช่ไหม โอ้ ทีหลังต้องไปซักอย่างนั้นเนาะ เมื่อคืนนอนตรงไหนล่ะ
ตรงนี้แหละ
บอก
ไปไม่ไหว
ไปไม่ไหว นั่งด้วยคน นี่ค่ะ คือบรรยากาศ น้องมายัง
ยังครับ
นะคะ เป็นบรรยากาศที่อยู่โดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ สวยบ่พี่น้องว่าสวยบ่ นี่ค่ะ นี่ก็มาหมดนะคะ นะ มาแล้วเสี่ยอาร์ม เสี่ยเอ็มด้วยนะคะ เสี่ยเอ็มก็มาแล้วนะคะ แสงสีสวยงามมากค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็คือบรรยากาศท้องฟ้า ท้องฟ้ายามเย็นนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณ 6 โมงครึ่งนะคะ พี่น้อง 6 โมงครึ่ง เบิ่งรถบ่มีหม่องจอดแล้วค่ะ พี่น้องเห็นบ่คะ ไม่มีที่จอดแล้ว วันนี้ลูกเสี่ยอาร์มมาด้วยนะ เล่นกันแล้ว เล่นกันแล้ว <laughs> ลูกเสี่ยอาร์มมาด้วยนะคะ ตอนเย็น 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 แอบแอบเข้าไปให้เพื่อนเขานั่งด้วย เดี๋ยวมีแม่ใหญ่มา แอบแอบไป เก็บของแอบไปครับ อย่า บิ๊กจอน บิ๊กจอนนะคะ มาจองสถานที่ไว้ ปักหลักที่นี่ค่ะ คืนนี้นะคะ
เป็นจังไดลูกเต้า
ครับ ไคแน่ล่ะครับ
ไคแน่บ่
นั่นของเสี่ย
ปีดปาดปีดปุ่น
มันมีหลายแบบ
นี่มาพระพิฆเนศก่อน
บ่เห็นกันจักเทื่อว่าเด้อ
ไหว้พระพิฆเนศ
แม่นบ่ได้เห็น
นี่
วันนี้อยู่ยาวเลยบ่ค่ะมาวันนี้อยู่ยาวเลยบ่
นี่ ประธาน
ยาวครับผม
ยาวจนสิ้นเดือน อันนี้พักอยู่ไสค่ะ
บ่
ยาวจนฮอดสิ้นเดือน
พักอยู่ในเมืองครับผม
ป้าที่อยู่ไกล
วางกระเป๋าเลย
บางเที่ยก็พักอยู่ฮักซี่
จะไปไหนล่ะลูกจะไปไหนแข็งแรงเนี่ยสวัสดีครับเสี่ย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เอ็มนะนี่ประธานสวัสดีครับโอ้ยเนาะ พรุ่งนี้วันที่22ไปหาไปกับอีหลาอยู่ปะ
มื้ออื่นนี่ผมต้องเฮ็ดงานให้บอสอยู่นี่ครับ
บ่
เอาบ่ได้ไปบ่
ได้
ถ่าย
เสียอาม
ไป
present
ไปผู้เดียวหรือว่า
น่าสิอยู่นำกันครับซอยกัน
ซอยกันอ่ะ
ถ่ายไอ้ present ไอ้ ไฟเวทีแล้วก็โชว์ให้บอส
โอ
เฮ็ดเป็น presentation
้ สุดยอดนะคะนี่
ระดับ professional เด้อค่ะเนี่ยประธาน
ประธาน JO2 Official ของเรานะคะเต็มที่เต็มที่งานนี้
ประธาน JO2
ครับเต็มที่ครับ <laughs> ขอแค่บอสสั่ง
เต็มที่เต็มที่เยี่ยม นะคะขอเป็นกำลังใจให้แข็งแรง
ครับ
ทั้งครอบครัวด้วยนะคะ
เต็มเหนียวเลยเนาะ
ครับขอบคุณครับ
สู่เอานี่แม่บอกสิ
ครับ
จับเบิ่งเด้อคนลูก
ครับแม่
มาให้จับมือเนี่ย
ครับ
ให้รวยๆกว่าเดิมนะคะยิ่งรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปเด้อ
<laughs> ครับสา ธุครับแม่ สาธุครับ
โอ้ยแม่คนลูกได้ลูกบอกคนจะเป็น
ครับ
จ้อยไปหรือเปล่าเนี่ยตั้งแต่มื้อพุ่น
อีหยัง
อ้วนขึ้นได้แม่
เพราะว่า
เป็นไปอยู่นำกันพากันกินบ่
มาตรงจุดนี้
กินแล้วเบิ่งแต่ละมื้อมีแต่ซอยจุ
นี่ค่ะ แต่ว่าบ่ได้กินข้าว
<laughs> กินข้าวน้อยแต่กินเนื้อหลาย
น่ะแสงมาแล้วนะคะเราก็จะอยู่มุมข้างหลังนะคะ
กินข้าวหน่อย
ครับ
มื้อนี้เอามาพอหัวหน้าห้องเฮาแล้วบัดนี้
หัวหน้าห้องเบิ่งแย่งเอาลูกน้องเด้อ
เบิ่งค่ะมื้อนี้พอผู้ใดค่ะมาเบิ่ง
สวัสดีครับ
มาเบิ่งเด้อ
พอผู้ใดค่ะ
นี่
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สุดยอดนะคะ พี่น้อง เอาเก้าอี้
ขอแขกได้หน่อยนิดนึงนะคะเนาะ
หาที่นั่ง
ไปกับ เสียอาม
นะคะ ก็สิได้นั่งนี่แหละค่ะ ฝนตกไงเพราะกันอยู่ตรงนี้ฝนตกเปียกกันสามคนผู้ชาย
เต้นแล้วเต้นมาเต้นนี่
แม่น
พี่ดาไม่มาเลย
มาแล้วจ้ะมาแล้วนี่ค่ะเห็นแสงสียังไม่ขึ้นนะต้องมืดกว่านี้นะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวดูรถนะคะดูรถเต็มพิกัดเลยค่ะ เบิ่งรถค่ะเบิ่งรถ
ยังครับนี่รถออกไปสองคันแล้วเนี่ย
ฮะ
รถพอไปขอนแก่นไปแล้ว
อ้าวไปนอนนู่นป่ะ
น่าจะ
ว่าจะไปโคราชเด้
อ้าว วันนี้มันวัน
วันเสาร์
เอาเด็กหน่อยไปนอนบ้านขอนแก่น
พาลูกไปเปลี่ยนบรรยากาศ
บอสก็ไม่อยู่
ฮะ
บอสก็ไม่อยู่
บอสก็ไม่อยู่ใช่ไหมแล้วใครอยู่ตอนนี้ เจ้าของบ้าน ก็คือ
แม่บ้าน
แม่บ้าน แม่บูดใช่ไหม
แม่แป๋ว
แม่แป๋วด้วยแม่แป๋วก็เฝ้าโดมเนาะ สวยจริงๆตอนเย็นนะคะสวยมากๆ <coughs> สอดได้นิดเดียวแล้ววันนี้ได้กี่คลิปแล้วล่ะ
3-4 คลิปครับไลฟ์สดไป6 ชั่วโมง
ปาดได้คนเท่าไหร่
มัน888แล้ว
ป๊าดสุดยอดสุดยอด
แซงหนูแล้วตัวนี้
ก็อยู่บุกบันเหลือเกินเนาะพี่น้องเนาะ ไม่ได้ได้ยังไง ใช่ไหมบิ๊กจอน
ใช่ครับ
ใช่ไหมน้อง น้องไปเอาพัดกับ แล้วคุณลุงไปละ
มันร้อน
อากาศมันร้อนเอาพัดลมมาเป่าก็ได้ลูกพัดลมก็มี
ปลั๊กไม่มีเลยปลั๊กไม่มีอ๋อพัดลม
พัดลมแบบนั้นน่ะ
เจ็บอย่าดึง
ลุงต้องบอกตาวีระเมื่อกี้ เอาพัดมาเป่า เอาพัดมาพัดเนาะ
ไปหน้าเวทีก็ได้ครับ
เราต้องหน้าเวทีเราถ่ายไม่ได้บ้องบอก
พาเด็กไปดู
อ๋อพาเด็กไปดูก่อนไป พาเด็กไปดู
น้องดูไหมล่ะลูก
ไปพาลูกเดินไปเล่นก่อนก็ได้
ดูไหม
ไป
เดินเล่น
ไปเดินเล่นไปพาลูกไปพาลูกไปไปไปเธอวันได้เห็นเขาพา
ไล่เหรอไหม
ฮะ
เห็นปืนไล่เหรอ
อ้าวขึ้นไลฟ์แล้วเหรอเหรออ๋อขึ้นไลฟ์แล้วก็ขึ้นไป ไป สวยค่ะ สวย ต้องใช้เวลา3 ชั่วโมงในการไลฟ์นะคะ3 ชั่วโมงถึงจะได้อาพาลูกไปเดินก่อน
ไปเดินเล่น
ไปนี่โอ้สวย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 ให้พี่น้องเบิงเด้อค่ะ เด้อมาเกาะติดสถานการณ์โดมแล้วค่ะนี่โดม นี่คือบ้านของบอสโจยมนินทร์เบิ่งแล้วเบิ่งอีกละ
ถึงฮอดโดมแล้วค่ะ
มาถึงฮอดจอดถึง โอ้ยมียาสูบเด้พี่น้องเลยจะได้นั่งรถโอ้ยโทษจะได้นั่งรถบ่ไอ้นี่ละไปเอาเก้าอี้นะเขาไปเอาเก้าอี้แล้วมานั่งตรงนี้เนี่ย
บรรยากาศก็
ประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้นะคะใกล้แล้วค่ะ เอาคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้เด้อพี่น้องเด้อให้ชมขนาดนี้สวยนะคะจบไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ